สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้มาสวัสดีทักทายท่านผู้ชมมาพูดคุยกันก่อนนอน เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ มาดึกแบบนี้นะครับสำหรับคนนอนดึก ก็หนาวอยู่นะครับ หลายคนคงจะนอนไปแล้ว คนที่ยังไม่นอนก็มาดูมาฟังคลิปมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็พูดคุยเกี่ยวกับกลุ่มต่างๆที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนี่บัตรคนจนชาวนาไร่ละพันจะเป็นยังไง อสมผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ ค่อยๆพูดคุยกันไปทีละเรื่องนะครับ บัตรคนจนนะครับสำหรับคนที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนก็คือลงทะเบียนไว้นานแล้ว แต่ยังไม่ได้ แต่ยัง ไม่ได้ไปยืนยันตัวตนแล้วก็ยังไม่ได้ เอาบัตรประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยได้ บางคนเพิ่งมายืนยันตัวตนในเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง หรือเดือนตุลาคม บางคนเพิ่งได้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนเอาบัตรประชาชนไปซื้อของกับร้านค้าได้นี่หนึ่งพฤศจิกาทำนองนี้ ทีนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเงินหมื่นที่รัฐบาลเขาแจกนะครับ ก็คือ คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรัฐบาลจะโอนเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนี่ เข้าบัตรเข้า บัญชีธนาคารที่ผูกเลขที่บัญชีธนาคารกับเลขประชาชนสิบสามหลักเขาเรียกว่าบัญชีพร้อมเพย์เลขประชาชน ก็จ่ายกันไปแล้ว ในเดือนกันยา ทีนี้คนไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นี่ ก็มาจ่ายเก็บตกในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาครั้งที่หนึ่งใครยังไม่ได้ผูกอีก นะ ก็ต้องผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในไม่เกิน สิบแปดพฤศจิกา ก็จะได้เงินรอบเก็บตกนะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา คือก่อนหน้านี้ยังไม่ได้นะครับทีนี้ มีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้กับเขานะ บัตรคนจนนี่ ไม่ได้เงินหมื่นเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แบบนี้กับเขาไม่ได้เฟสหนึ่งพูดได้ง่ายไม่ได้เงินหมื่นเฟสหนึ่งเพราะยืนยันตัวตนช้ากว่าเดือนสิงหาคม คือก่อนหน้านี้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์บัตรคนจนอยู่แต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนพอยังไม่ได้ยืนยันยืนยันตัวตนนี่ ก็ยังใช้สิทธิ์ไม่ได้ยังนำบัตรประชาชนไปซื้อของอะไรก็ไม่ได้ เพิ่งมายืนยันตัวตนในเดือนกันยามานี้ตุลามานี้ทำนองนี้นะครับ กลุ่มนี้ไม่ได้เงินหมื่นโดยอัตโนมัตินะ กลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนนะครับบัตรคนจนกลุ่มนี้ คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์ยืนยันตัวตนช้ากว่าเดือน สิงหาคมยืนยันตัวตนกันยาตุลาพฤศจิกาทำนองนี้แหละใครยืนยันตัวตน ช้าแบบนี้ไม่ได้เงินหมื่นเฟสที่หนึ่ง แต่ต้องลงทะเบียนจึงจะมีสิทธิ์ได้ แต่ถ้าว่าตอนนี้นะ การลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเนี่ยเขาปิดการลงทะเบียนไปแล้ว แต่ว่ารัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนอยู่ แต่ยังไม่ได้ประกาศวันที่ว่าลงทะเบียนวันไหน ขณะนี้ก็ล่วงเลยมา ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ของของเดือนพฤศจิกายนแล้ว เดิม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเคยเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าเดือนพฤศจิกายนนี่แหละจะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนในกลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียน ผ่านแอปทางรัฐเพราะไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนบ้าง หรือไม่ได้ลง หรือมีโทรศัพท์อยู่แต่ไม่ได้ลงผ่านแอปทางรัฐลงไม่ทันหมดเขตไปแล้ว ก็รอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน นะ ทีนี้กลุ่มบัตรคนจนกลุ่มนี้แหละกลุ่มกลุ่มที่ยืนยันตัวตนช้ากว่าเดือนสิงหานี่ ก็ต้องรอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นจึงจะได้รับสิทธิ์เงินหมื่นนะครับจะไม่ได้รับการโอนโดยอัตโนมัติอ้าวกลุ่มบัตรคนจนกลุ่มนี้กลุ่มนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับผู้พิการนะครับเช่นเดียวกัน ผู้พิการเนี่ยโดยปกตินี่ถ้าใครเป็นผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วนี่ ก็จะได้รับหมื่นโอนเข้าบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละ แต่ว่าใครบัตรประชาชนหมดอายุเออใครใครบัตรคนพิการหมดอายุนี่ ก็ต้องไปต่อบัตรคนพิการ ถ้าใครยังไม่ได้เงินคนพิการอยู่เพราะบัตรคนพิการหมดอายุต้องต่อบัตรคนพิการให้แล้วเสร็จภายในไม่เกินสิบสองพฤศจิกา ก็ จะ ได้ เงินหมื่น รอบเก็บตกยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ แต่ถ้าต่อบัตรคนพิการช้ากว่าสิบสองพฤศจิกา ก็จะไปได้ในเดือนธันวาสิบเก้าธันวาคม ทีนี้ก็จะมีผู้พิการ ที่ ที่ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินหมื่น แม้ว่าจะเป็นผู้พิการ ก็คือผู้พิการรายใหม่ครับท่าน คำว่าผู้พิการรายใหม่คืออะไร คือภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี่ ยังไม่ได้รับเบี้ยคนพิการ คือบางคนเพิ่งไปก่อนหน้านี้ไม่ได้รับเบี้ยคนพิการบางคนเพิ่งไปทำบัตรคนพิการใหม่ในเดือนกันยาบ้างตุลาบ้างหรือบางคนไปทำบัตรคนพิการใหม่ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี่แหละนี่กลุ่มนี่แหละ แต่ พอไปทำบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว ยังไม่ได้ยื่นเรื่องขอรับเบี้ยความพิการจากอบต.หรือเทศบาลอันนี้ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินหมื่นนะครับ ต้องไปติดต่อขอรับเบี้ยคนพิการที่อบต.หรือเทศบาลเขานำชื่อเข้าระบบก่อนจึงจะมีสิทธิ์รับเงินหมื่น โดยต้องไปทำภายในเดือนนี้ ไปทำก่อนวันที่สิบสองพฤศจิกายนยิ่งดีนะครับทำภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับจึงจะทัน ถ้าใครเพิ่งไปทำเรื่องติดต่อขอรับเบี้ยคนพิการเพราะว่า ไปทำบัตรคนพิการใหม่ๆได้บัตรได้บัตรคนพิการใหม่มาเลย นะ แต่ว่ายังไม่ได้ติดต่อทำเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการต้องติดต่อขอรับเบี้ยคนพิการที่อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาทำภายในไม่เกินวันที่สิบสองนี้ยิ่งดี ก็จะได้รับเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่ถ้าทำช้า เดือนธันวาคมโน่นจึงไปทำทำนองนี้ อาจจะไม่ได้รับเงินหมื่นนะ นะครับ อ้าวอันนี้ว่ากันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อบตหรือเทศบาลนะครับสำหรับคนพิการรายใหม่ที่ทำบัตรคนพิการมาแล้วแต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่องขอ แต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการนะครับรีบยื่นนะครับที่อบตหรือเทศบาลตามภูมิลำเนานะ เอกสารก็น่าจะมีบัตรประจำตัวคนพิการบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านบัญชีธนาคาร นะพวกนี้ต้องถ่ายเอกสารด้วย และเจ้าตัวคนพิการนั้นเป็นผู้ไปยื่นเรื่อง ขอรับเบี้ยคนพิการแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถเดินทางไปได้ด้วยตนเองก็ต้องมอบอำนาจ ซึ่งการมอบอำนาจผู้ที่จะรับมอบอำนาจแทนนั้นเป็นลูกเป็นหลานเป็นใครก็แล้วแต่ ก็ต้องไปขอแบบฟอร์มจากอบตเทศบาลมาให้ผู้พิการลงชื่อและมอบเอกสารให้ไปไปดำเนินการ ทำแทนเรียกมอบอำนาจให้ผู้อื่นทำแทนทำนองนี้นะครับ คือโดยปกติการยื่นเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการเนี่ยถ้ายื่นขอในเดือนพฤศจิกา จะไปรับเบี้ยคนพิการเดือนแรกในเดือนธันวาทำนองนี้นะครับ ซึ่งเงินหมื่นก็จะได้ในเดือนธันวา นะแต่ถ้า ไปทำช้ากว่าเดือนพฤศจิกาไปทำเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการช้ากว่าเดือนพฤศจิกานะครับ เดือนธันวาจึงไปทำเนี่ยมันจะไม่ทันรับเงินหมื่นเพราะว่าเงินหมื่นเขาจะจ่ายเก็บตกสิบเก้าธันวาเป็น เป็นงวดสุดท้าย คือการจ่ายเงินหมื่นผู้พิการนี่เขาจ่ายแล้วในเดือนกันยาแต่ว่ารอบเก็บตกยี่สิบเอ็ดตุลายี่สิบเอ็ดพฤศจิกาและก็สิบเก้าธันวาคมนั้นเขาเป็นการจ่ายเก็บตกในคนที่ยังไม่ได้รับ ทีนี้ผู้พิการรายใหม่นี่ ได้บัตรประจำตัวคนพิการมาแล้ว ถ้าไปทำเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการในเดือนธันวาคมนน มันจะรับเงินหมื่นไม่ทันเพราะว่า เงินหมื่นเขาจะจ่ายวันที่สิบเก้าเป็นเป็นงวดสุดท้ายแต่ว่าถ้าเราไปทำเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการได้บัตรประจำตัวคนพิการแล้วไปทำเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการในเดือนธันวา ก็จะได้รับเบี้ยคนพิการเดือนแรกในเดือนมกรา ซึ่ง วันที่สิบเก้าธันวาเนี่ยเขาจะจ่ายเงินหมื่นสำหรับผู้พิการ หลักเกณฑ์การจ่ายเงินหมื่นผู้พิการเนี่ยเขาจ่ายให้คนที่ได้ คนที่มีชื่ออยู่ในระบบและเป็นผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยคนพิการแล้วทำนองนี้นะครับ เพราะนั้นการ การมีบัตรคนพิการรายใหม่ แต่ยังไม่ไปทำเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการต้องไปทำภายในเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนนะครับ จึงจะทันได้เงินหมื่นในเดือนธันวาด้วย แต่ถ้าไปยื่นเรื่องขอรับเบี้ยคนพิการในเดือนธันวา ก็จะได้รับเบี้ยคนพิการในเดือนมกราก็จะได้เฉพาะเบี้ยคนพิการแต่เงินหมื่นไม่ทันนะครับ เพราะเขาจ่ายรอบเก็บตกสิบเก้าธันวาเป็นครั้งสุดท้าย เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มผู้พิการนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงเรื่องของชาวนาไร่ละพันนะครับเมื่อวานนี้ผลการประชุมคณะกรรมการนบขหรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติก็จะมีเฉพาะ มาตรการรักษารักษาเสถียรภาพราคาข้าวคือทำอย่างไรให้ข้าวราคาไม่ตกต่ำ ก็มีก็จะมีมาตรการโครงการจำนำยุ้งฉาง แล้วก็มาตรการโครงการสินเชื่อผู้ประกอบการค้าข้าวนะครับให้เขามีเงินเอาไป ซื้อข้าวเก็บสต็อกข้าวไม่ให้ออกสู่ตลาดเยอะนะครับแล้วก็ ช่วยดอกเบี้ย ผู้ประกอบการค้าข้าวสหกรณ์ทำนองนี้ ให้มีเงิน ให้มี กำลังซื้อพูดง่ายๆว่าสหกรณ์ซื้อข้าวได้แพงกว่าโรงสีทำนองนี้ แต่ว่าเขาไม่มีเงินทุนเขาต้องไปยืมกู้ยืม จากสถาบันการเงินรัฐบาลก็จ่ายจ่ายดอกเบี้ยช่วยทำนองนี้ครับสหกรณ์ก็จะซื้อข้าวแข่งกับโรงสีโดยการซื้อซื้อราคาแพงกว่า ทำให้โรงสีต้องขยับขึ้นก็เป็นการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวแต่ว่าถ้าช่วยชาวนาตรงๆที่สุดก็คือตรงที่จำนำยุ้งฉาง คือในระหว่างที่ข้าวยังไม่เป็นราคาราคาไม่สูงนี่ ก็เก็บข้าวไว้ที่ยุ้งฉางตัวเองแล้วก็กู้ยืมธกสมาใช้ ตันละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ยืมได้ตันละกี่บาท เก็บข้าวยุ้งฉางตัวเองเขาก็ให้ค่าเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางตัวเองเนี่ยฟรีๆเนี่ยตันละพันห้า พอข้าวขึ้นราคาค่อยนำข้าวไปขายเสร็จแล้วชำระหนี้ธกสบางส่วน ส่วนหนึ่งก็เอามาใช้ทำนองนี้นะครับข้าวราคาสูงจึงเอาไปขายมันเป็นมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าว แปดพฤศจิกายนบขหรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติประชุมกันไปแล้วก็มีมาตรการแบบนี้และเห็นชอบ จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต่อไปเพื่ออนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการส่วนไร่ละพันยังไม่มีการพูดถึง เกี่ยวกับการพิจารณาช่วยชาวนาไร่ละพันในที่ประชุมนบขหรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ แล้วทีนี้ชาวนาถามว่าจะมีไหมไร่ละพันนี่ ก็ยากอยู่นะครับ โดยหลักการถือว่ายังมีได้ แต่ว่าโดยวิธีทำยาก เพราะว่า เพราะว่า ถ้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรโดยกรมการข้าวนี่ ชงเรื่องเข้า ให้ที่ประชุมคณะ อนุกรรมการนบขด้านการผลิตนี่พิจารณาก่อน ทีนี้ขั้นตอนมันจะ มีสามขั้นตอน รัฐบาลจึงจะช่วยได้ ก่อนหน้านี้จะมีสองขั้นตอนเพราะว่านบขเพิ่งแต่งตั้งใหม่โดยโดยโดยนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการนบข แต่งตั้งเมื่อวันที่แปดตุลา ประชุมนัดแรกเมื่อวานนี้แปดพฤศจิกา ที่จริงเนี่ย ถ้ากระทรวงเกษตร ไม่อยากมีหลายขั้นตอนก็เคยเสนอเรื่องไร่ละพันให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาไปเลย เออไม่ใช่คณะรัฐมนตรีพิจารณาเสนอคณะกรรมการนบขพิจารณาไปเลย ถ้าเมื่อวานนี้แปดพฤศจิกาคณะกรรมการนบขพิจารณาว่า เห็นชอบช่วยชาวนาไร่ละพัน ใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงช่วยชาวนากี่ล้านครัวเรือนก็ว่ากันไปถ้าเห็นชอบปุ๊บมันก็ดันเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในครั้งหน้าเลย มันจะช่วยชาวนาได้เร็วกว่านี้ แต่ว่า พอนายกรัฐมนตรี แต่งตั้งคณะกรรมการนบขเมื่อวันที่แปดตุลา แปดพฤศจิกาเพิ่งประชุมกันนัดแรกนี่ กระทรวงเกษตรไม่ได้ชงเรื่องไร่ละพันเข้าที่ประชุมนบขปั๊บต่อไปเวลาจะชงเรื่องเข้าที่ประชุม ให้พิจารณาเนี่ยมันจะเยอะขั้นตอนจะเยอะขึ้น เพราะว่าต่อไปนี่กระทรวงเกษตรจะไปเสนอไร่ละพัน เสนอเข้าที่ประชุมนบขแล้วก็ประชุมนบขเลยไม่ใช่นะครับต่อไปจะต้องเสนอเข้า เข้าไปที่อนุกรรมการก่อน คือถ้าสมมติว่าจะช่วยไร่ละพันเนี่ยกระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวเนี่ยจะต้องไปทำรายละเอียดมา ชาวนาลงทะเบียนปลูกข้าวปีนี้กี่ล้านครัวเรือนช่วยไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่มีกี่ไร่ คำนวณเงินออกมาว่าจะ ช่วยกี่หมื่นล้านใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรทำนองนี้ เสร็จแล้วเวลาชงก็ต้องชงไปคณะอนุกรรมการก่อนเห็นไหมครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้แปดพฤศจิกายนนี่ ประชุมนบขเขามีมีการพิจารณา แต่งตั้งคณะอนุกรรมการสี่คณะแต่ว่าคณะอนุกรรมการที่สำคัญที่มีส่วนพัวพันกับไร่ละพันเนี่ยที่จะมีส่วนผลักดันไร่ละพันให้เดินหน้าไปจนถึงครม.อนุมัติเนี่ยก็คือคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติด้านการผลิต เพราะฉะนั้นกรมการข้าวถ้าอยากจะช่วยชาวนาไร่ละพันหรือกระทรวงเกษตรอยากจะช่วยชาวนาไร่ละพันเนี่ยจะต้องชงเรื่อง ช่วยชาวนาไร่ละพันเนี่ย เสนอต่อคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต พอมีเรื่องชงเข้าไปคณะนี้ คณะนี้ก็จะประชุมคณะอนุกรรมการกัน นัดวันกันประชุมและพิจารณา หากพิจารณาแล้วเห็นชอบมาตรการไร่ละพัน ก็จะชงเรื่องเข้าที่ประชุม คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติชุดใหญ่หรือว่านบขชุดใหญ่มันก็มันก็จะมีขั้นมีตอนนะครับเพราะว่าถ้าผ่านการประชุมคณะอนุกรรมการแล้วต่อไปก็ต้องชงเรื่องเสนอไปยังคณะกรรมการนบขชุดใหญ่นบขก็ต้องหาวันประชุมกันอ้าวไม่รู้จะเป็นวันไหนไม่ทราบ กว่าจะได้วันประชุมก็ไม่รู้กี่วัน ก็ประชุมกัน ถ้าประชุมแล้วเห็นชอบตามมันตามที่คณะอนุกรรมการเห็นชอบ ขั้นตอนต่อไปก็จะชงเรื่องเสนอครม.ต่อไปเห็นไหมครับมันจะหลายขั้นตอนกว่าจะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติกว่าจะจ่ายชาวนาได้จริงๆโอ้มันก็จะนานนะครับ แต่ว่ามันจะมีหรือไม่มี ไร่ละพันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรจะว่ายังไง ถ้ากระทรวงเกษตรยังจะดันช่วยชาวนาไร่ละพันให้เกิดขึ้นให้ได้ ก็จะต้องชงเรื่องเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการนบขด้านการผลิตก่อนแต่ถ้ากระทรวงเกษตรเฉยอยู่ไม่ชงเรื่องสักทีเอาละครับมันก็จะ ไม่รู้ชะตากรรมว่าจะมีหรือไม่มี ไร่ละพันนะครับ ถ้าไม่ชงมันก็ไม่มีนั่นแหละครับ ถ้าชงมันจึงจะเริ่มมีนะครับมีขั้นมีตอนต่อไปนะครับอันนี้ก็พี่น้องชาวนาก็ให้กำลังใจครับเพราะว่าชาวนาเนี่ยแต่ละปีเนี่ยลงทุนสูงขาดทุนทุกปีขายข้าวไม่ได้ราคามันก็เป็นปกติอย่างนี้ทุกปีนะครับ คือยังไม่มีปีไหนขายข้าวแล้วได้กำไรเลย เหลือกินเหลือใช้เหลือใช้นี่ธกส เหลือใช้นี่ค่าปุ๋ยค่ายาที่ ลงทุน ค่าเกี่ยวเนี่ยสำคัญนี่นี่นี่ใช้รถเกี่ยวทุกวันนี้นี่เกี่ยวเสร็จเนี่ยไม่ขายข้าวก็ไม่ได้เพราะว่ารถเกี่ยวรอเอาตังค่าเกี่ยวอยู่ไร่ละเท่าไหร่ทุกไม่รู้นะ ทีนี้รัฐบาลบอกว่าจะมีมาตรการอะไรนะจำนำข้าวยุ้งฉางจำนำข้าวยุ้งฉางมันไม่ทันแล้ว เพราะเขาเกี่ยวแล้ววันนี้สมมติเกี่ยววันนี้ รถเกี่ยวก็อยากได้ค่าเกี่ยวแล้วเห็นไหมถ้าไม่ขายมันจะมีค่าเกี่ยวมาจ่ายรถเกี่ยวยังไง ถ้าจะรอจำนำข้าวยุ้งฉางโน่นรอคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อน นะ แล้วกว่าธกสจะได้ดำเนินการโน่นไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ แต่ว่าพอชาวนาเขาเริ่มเกี่ยวปุ๊บ รถเกี่ยวก็รอเอาตังค์เลยนี่มันอยู่ตรงนี้ ค่าใช้จ่ายชาวนาจะไปเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางแล้วเอาไปจำนำธกสมันไม่ทันกินนะ นะครับ นอกจากคนมีเงินอยู่แล้วชาวนาเนี่ย คนมีตังค์อยู่แล้วเกี่ยวข้าวปุ๊บ รถเกี่ยวเขาอยากได้ตังค์ก็ควักตังค์จ่ายไปก่อนนะเสร็จแล้วก็เก็บข้าวไว้ในยุ้งฉาง ก็เอาไปจำนำกับธกสเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางอย่างนั้นก็ทำได้คนมีตังค์แต่คนไม่มีตังค์เนี่ยจะเอาตังค์ไหนจ่ายค่ารถเกี่ยวมันก็จะเป็นต้องขายด่วนขายเร็วเกี่ยวเสร็จปุ๊บเอาใส่กระสอบไปเลยไม่ตากเลยก็ไม่เอาไปแบบ ชื้นๆมีความชื้นสูงอะไรไปถึงโรงสีเขาก็กดราคาเพราะอะไร เพราะข้าวมันความชื้นสูงแล้วก็มีพวกหญ้าพวกอะไรปะปนเขาหักสิ่งเจือปนหักความชื้นสูงอ้าวแทนที่จะได้ราคาได้ไม่มากครับ ได้ราคาตกต่ำ เพราะว่าอะไรความชื้นสูงเขาก็ตีราคาตามความชื้นนะ ความชื้นทุก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นไง สิ่งเจือปนก็เยอะแยะหักโน่นหักนี่หักความชื้นเยอะโอ้ย ไม่มีราคาเลยนะครับ เอาละครับก็ให้กำลังใจพี่น้องชาวนากันนะครับ สำหรับ เดือนพฤศจิกายนนะครับเกี่ยวกับผู้พิการนะครับ เดือนพฤศจิกายนนี่ มาดูรายละเอียดละเอียดกันครับ วันนี้ ที่เพจกรมกิจการผู้สูงอายุ นะครับกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุ เขาขึ้นข่าว มีรูปภาพนี้เราก็เอา รูปภาพนี้และตัวหนังสือนี้มาจาก เพจกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุเขาบอกว่าวันนี้วันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันคนพิการแห่งชาตินะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ววันคนพิการแห่งชาติเนี่ย ไม่ใช่วันที่เก้าพฤศจิกายนของทุกปีนะครับฟังนะครับผู้พิการ วันคนพิการแห่งชาตินี่ มันจะตรงกับวันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายน คือถ้าเดือนพฤศจิกายนนี่ วันเสาร์มาเร็ววันเสาร์สัปดาห์ที่หนึ่งไม่ใช่วันเสาร์สัปดาห์ที่สองใช่นะครับ วันคนพิการก็จะ เป็นวันที่ ประมาณวันที่แปด สมมติว่าวันเสาร์สัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนพฤศจิกายนเป็นวันที่หนึ่งนะครับ วันเสาร์สัปดาห์ที่สองก็เป็นวันที่แปดทำนองนี้ เพราะฉะนั้นวันคนพิการแห่งชาติในแต่ละปี จะวันที่ไม่ตรงกัน อย่างปีนี้ครับปีพศสองห้าหกเจ็ดนี่ วันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตรงกับวันนี้ครับวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นเป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่สองนะครับวันนี้จึงเป็นวันคนพิการแห่งชาติ วันคนพิการแห่งชาติเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ความสำคัญช่วยเหลือสนับสนุนยกระดับคุณภาพชีวิตผู้พิการไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและร่วมตระหนักถึงคุณค่าและศักยภาพของคนพิการไทยนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้พิการคนพิการทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ เป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองห้าหกเจ็ดตรงกับวันที่เก้าพฤศจิกายนวันนี้เป็นวันคนพิการแห่งชาตินะครับ เกี่ยวกับเดือนพฤศจิกายนของทุกปีอีกครับ เดือนพฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กต่อสตรีและบุคคลในครอบครัวเอาละครับ ประเด็นวันนี้ จะพูดถึง ความรุนแรงต่อผู้สูงอายุถือว่า เป็นการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อบุคคลในครอบครัวนะครับ ผู้สูงอายุก็เป็นบุคคลในครอบครัวดูครับ ที่เพจกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุเขาบอกว่า ห้าการกระทำที่ถือเป็นความรุนแรงต่อผู้สูงอายุนะครับ ไม่ควรทำนะ ห้าการกระทำ รุนแรง ถือเป็นความรุนแรงต่อผู้สูงอายุ เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนรณรงค์ ไม่ทำความรุนแรงต่อบุคคลในครอบครัวเด็กและสตรีผู้สูงอายุบุคคลในครอบครัว ไม่ควรทำความรุนแรงต่อผู้สูงอายุห้าด้านห้าประการดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับ การกระทำความรุนแรงด้านร่างกาย การทำให้เกิดความเจ็บปวดบาดแผลหรือการ บาดเจ็บตามร่างกายเช่นการทุบการตีการเตะการผลักการใช้แรงกระแทกที่ร่างกายผูกมัดอันนี้ไม่ควรทำนะครับ อันที่สองครับ การกระทำความรุนแรงด้านจิตใจ การทำให้เสียใจหรือความปวดร้าวทางอารมณ์เช่นการใช้คำพูดก้าวร้าวการถูกรังเกียจการถูกแบ่งแยกจากสังคมการไม่เห็นคุณค่าของผู้สูงอายุอันนี้ก็ไม่ควรทำ อันที่สามการหาผลประโยชน์ในทรัพย์สิน และการเอาเปรียบทางกฎหมาย เช่นการลักขโมยการล่อลวงเอาทรัพย์สินหรือนำทรัพย์สินไปใช้ในทางไม่ถูกต้องเช่นการขโมยหรือเปลี่ยนแปลงเอกสารเงินทองของส่วนตัวของผู้สูงอายุโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือขู่บังคับเอาประกันชีวิตทำนองนี้ อันนี้ก็ ถือเป็นการทำความรุนแรง ต่อผู้สูงอายุ อีกเรื่องการคุกคามทางเพศ ผู้สูงอายุหากถูกการล่วงละเมิดทางเพศโดยไม่รับความยินยอมจากผู้สูงอายุเช่นการใช้คำพูดการใช้กำลังการสัมผัสหรือการมองซึ่งแสดงการล่วงละเมิดทางเพศต่อผู้สูงอายุรวมทั้งการข่มขืนหรือล่วงละเมิดภายนอกหรือล่วงละเมิดภายนอกอันนี้ก็เป็นการกระทำความรุนแรงต่อผู้สูงอายุ ต่อมาการละเลยทอดทิ้ง ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่จะปฏิเสธหรือเกิดความล้มเหลวในการดูแลส่งผลให้ผู้สูงอายุไม่ได้รับการดูแลเท่าที่จำเป็นและไม่มีความสุขในชีวิตการละเลยทอดทิ้งก็ถือเป็นคำถือเป็นการทำความรุนแรงต่อผู้สูงอายุนะครับ ทั้งหมดนี้ กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับกองทุนผู้สูงอายุเขาได้มาจากคู่มือแนวทางการจัดการปัญหาความรุนแรงต่อผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็ทั้งห้าอย่างที่กล่าวมา เป็นการกระทำความรุนแรงต่อผู้สูงอายุไม่ควรทำนะครับเพราะว่าเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนรณรงค์การไม่ทำความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวผู้สูงอายุก็เป็นบุคคลในครอบครัว ไม่ควรที่จะกระทำรุนแรง ห้าด้านนี้ต่อผู้สูงอายุครับอสมครับ ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ ให้พี่น้องอสมนี่ ไป ป้องกัน ให้คนไม่เป็น โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งลดการป่วย รายใหม่ ของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ก็คือ การชวนคนนับขาบอสมจะได้ชวนคนนับขาบนับขาบคือนับว่าจะกินอาหารประเภท แป้งและน้ำตาลเนี่ยจะกินได้เท่าไหร่ไม่เกินในแต่ละวัน สำหรับคนปกติคนที่มีกลุ่มเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง กินเท่าไหร่ คนที่ป่วยเป็นเบาหวานความดันแล้วกินเท่าไหร่คนที่เป็นเบาหวานกินเท่าไหร่ไม่เกิน ประเด็นนี้นะครับอสมก็จะได้รับการ จะได้รับการสอนโดยคุณหมอรพสตต่อไป ให้นับขาบเป็น นับขาบก็คือนับปริมาณที่จะกินข้าวแป้งเผือกมันผลไม้อะไรต่างๆนี่แหละที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรต กินเท่าไหร่ไม่เกินไม่เกิดโรค คำนวณออกมานะครับคนสูงเท่าไหร่คนน้ำหนักเท่าไหร่จะกินได้ไม่เท่าไหร่ไม่เกิน นี่แหละอสมจะนับขาบเป็นพอนับขาบเป็นอสมก็จะได้ไปชักชวนพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนับเป็นแล้วก็ให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมากินไม่เกิน แล้วก็เวลาอสมไปทำงานนี้ก็จะมีการบันทึกการทำงานลงใน แอป Smart อสมด้วยนะครับอสม ชวนนับขาบชวนคนนับขาบครับประเด็นนี้จะเกิดขึ้นกับพี่น้องอสมไวๆนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนำมาเล่าสู่พี่น้องอสมฟังนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับที่เสียสละตนเองค่าตอบแทน สองพัน ไม่มากแต่ทำงานราวๆกับเป็นข้าราชการเลยให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน ให้ทำความดีนี้เพื่อประชาชนมีสุขภาพดีกันต่อไปนะครับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่มาดูมาฟังคลิปทางช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ มาเป็นประจำนะครับหากมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะนำมาเล่าให้ฟังทันทีเล่าไม่ยาวครับถ้าเป็นข่าวเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บให้รู้เรื่องเพื่อที่จะให้ท่านได้รู้อย่าง อย่างกระชับก็จบกันไปได้รับได้รับทราบข่าวนะครับส่วนในกรณีที่มันไม่ด่วนไม่เร่งก็พูดกันยาวๆแบบนี้แหละครับ ก่อนนอน เป็นประจำ อาจจะไม่ทุกคืนนะครับคืนไหนว่างก็มาพูดมาคุยกันคืนไหนไม่ว่างก็ไม่ได้มา คืนไหนว่างก็มาแบบนี้แหละครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคนทุกท่านอากาศหนาวนะครับเกิดโรคระบบทางเดินหายใจได้นะครับหวัด หวัด ใหญ่ตามฤดูกาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าเป็นเฉยๆก็สร้างความเหนื่อยล้าให้กับร่างกายคนเป็นหวัดนี่แต่ถ้ามีโรคแทรกเป็นปอดบวมปอดอักเสบด้วยอันนั้นอันตรายต้องพบแพทย์นะครับ อ้าวขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนโชคดีทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ